วิธีการหางานที่รายได้ดีแม้คุณไม่มีประสบการณ์ครับ คุณครับหลาย ๆ คนตอนนี้อยากหางานที่รายได้ดี แต่งานที่รายได้ดีโดยส่วนใหญ่เนี่ยครับเปิดไปดูเว็บต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีประสบการณ์เท่านั้นปีเท่านี้ปี 3 ปี 5 ปี ยิ่งมีประสบการณ์มากยิ่งพิจารณาเป็นพิเศษ แล้วถ้าคุณไม่มีประสบการณ์อ่ะ คุณจะหางานที่รายได้ดีได้ไหม ฟังคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะสอน 3 เทคนิค ที่สามารถทำให้คุณเนี่ยมีงานที่รายได้ดี แม้คุณจะไม่มีประสบการณ์ครับ เทคนิคข้อที่1ครับคือ ให้คุณเริ่มศึกษาจากสิ่งนั้นก่อน ประสบการณ์ในความหมายเนี่ยคือการที่คุณต้องเข้าไปทดลองทำจริงๆแต่บางครั้งเนี่ยคุณยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปทดลองทำจริงๆคุณลองดูสิครับว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณสามารถศึกษาได้ก่อน เช่นลงคอร์ส เช่นเรียนรู้จาก YouTube อะไรที่คุณสามารถศึกษาได้ก่อนครับ มีหลายๆคนที่ไม่เคยทำงานขาย แล้วก็เข้าไปสมัครงานขายเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปสมัครเนี่ยมาลงคอร์ส Master Sales Closer ก่อน มาลงคอร์สปิดการขายก่อน หรือศึกษาวิธีการปิดการขายก่อน คือถ้าเทียบกับคนที่มีประสบการณ์เหมือนกันเนี่ย คุณมีแต้มต่อคือคุณรู้ทฤษฎี คุณรู้วิธีการครับ นี่คือเทคนิคข้อที่1ครับ คือศึกษาในสิ่งนั้นก่อน เท่าที่คุณจะสามารถศึกษาได้ครับ และเขาก็ได้งานนั้นไปนะครับ ข้อ2ครับ เทคนิคข้อ 2 คือ ลักษณะงานที่รายได้ดี ที่คุณจะเลือกเข้าไปเนี่ย ให้คุณเลือกงานที่รายได้ดีที่ เป็นงานที่ขึ้นกับผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นกับเวลาครับ แน่นอนงานที่รายได้ดีที่ขึ้นกับเวลาคุณต้องอาศัยเวลาการทำงานยิ่งคุณมีชั่วโมงการทำงานเยอะเนี่ย คุณจะดูว่ามี skill มีความสามารถเยอะแต่งานที่รายได้ดีที่ไม่ขึ้นกับเวลาแต่ขึ้นกับผลลัพธ์คืออะไรยกตัวอย่างเช่นงานขาย ถ้าวันนี้คุณขายไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ตังค์ถ้าวันนี้คุณขายได้ คุณก็ได้ตังค์ครับนี่คือ ค่าจ้างขึ้นกับความสามารถของคุณครับดังนั้นให้คุณเลือกงานที่มีลักษณะแบบนี้เป็นงานที่รายได้ดีแล้วเขาก็ไม่แคร์เรื่องของประสบการณ์คุณด้วยครับ และข้อ3ครับ ถ้าคุณเข้าไปคุยกับเขาและเขายังไม่อยากที่จะเสี่ยงคุณเพราะว่าการที่เข้าไปเนี่ยเขาจะต้องมี minimum เงินเดือนโดยเฉพาะงานขายจะมี minimum เงินเดือน 8,000 9,000 แต่ว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์เขาอาจจะยังไม่รับเขาไม่อยากจะเสี่ยงเสีย 8,000 9,000 มาให้คุณทดลองฝึกงานบอกไม่เป็นไรครับ ขอทดลองงานฟรีครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมีความสามารถถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะสามารถปิดการขายได้คุณจะกลัวอะไรล่ะครับ คุณก็บอกไปเลยครับว่าขอทดลองงานฟรีถ้าไม่สามารถปิดการขายได้ ไม่เอาตังค์ครับแต่ถ้าปิดการขายได้ขอเป็นค่าคอมมิชชั่นมาแทนครับคุณเชื่อไหมครับว่ามีเซลล์ขายรถหลายคนเนี่ย เขาเป็นในสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ฟรีแลนซ์ครับเซลล์ฟรีแลนซ์คืออะไรครับคือ เขาไม่ต้องการเงินเดือนนะ ถ้าเขาขายได้เขาถึงจะได้ตังค์แล้วเซลล์ฟรีแลนซ์หลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับ รายได้ดีกว่าเซลล์ประจำอีกนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาต้องวิ่งหายอดเขารู้ว่าเขาต้องพัฒนาทักษะตลอดเวลาเขาไม่มี comfort zone ครับแต่ถ้าเกิดเซลล์ประจำเนี่ยขายได้ขายไม่ได้อะไรอย่างน้อยได้ 8-9 พันอยู่แล้วต่อเดือนแต่เซลล์ฟรีแลนซ์คือขายไม่ได้คือศูนย์ครับ นี่แหละครับคือ3เทคนิคที่คุณสามารถหางานที่รายได้ดี แม้คุณจะไม่มีประสบการณ์ครับถ้าคุณอยากได้ยอดขายเพิ่มผมแนะนำเล่มนี้ครับหนังสือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับหนังสือเล่มนี้รวมความลับสำหรับการขายดีไว้ครับสามารถใช้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ในทุกสถานการณ์หนังสือเล่มนี้สอนอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้บอกว่าเทคนิคการขายแบบไม่ต้องขายความลับที่นักขายมือใหม่ต้องรู้เพื่อเพิ่มยอดขายกลเม็ดวิเคราะห์ลูกค้าให้ปิดการขายได้ 100% เทคนิคปิดการขายได้ในทุกช่องทางทั้งแชทไลน์โทรศัพท์และเจอตัวเคล็ดลับอัพยอดขายออนไลน์ให้เติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มสุดยอดเทคนิคขายดีที่คนขายดีไม่อยากบอกคุณวิธีการแก้คำปฏิเสธเพื่อให้ปิดการขายได้อย่างง่ายดายทั้งขอถามแฟนก่อนขอคิดดูก่อนแพงไปไม่มีเงินไม่มีงบคุณคุ้นคำพูดเหล่านี้ไหมครับ แล้วคุณปิดการขายไม่ได้เพราะคุณตอบข้อโต้แย้งเหล่านี้ไม่ได้ไปเท่าไหร่แล้วครับสมมติของคุณ 1,000 บาทปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว 1,000 บาทของคุณ 10,000 บาทคุณปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว 10,000 บาทครับหนังสือเล่มนี้ จะเอาเงินเหล่านั้นกลับคืนมาให้คุณครับหนังสือนี้ราคาเพียงแค่259 บาทหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าดูที่สารบัญนะครับหนังสือเล่มนี้สอนวิธีการวิธีรู้ความต้องการลูกค้าตั้งแต่ยังไม่เอ่ยปากวิธีการปิดการขายแบบเจอหน้ากันแบบออนไลน์หรือแบบโทรศัพท์ 10 วิธีปิดการขายผ่าน inbox วิธีเขียนโพสต์ขายแบบสะกดจิตวิธีแก้ปัญหาลูกค้าทักมาแล้วเงียบพูดอย่างไรให้ลูกค้าฟังเล่าเรื่องอย่างไรให้ชวนน่าหลงไหลความลับที่ทำให้คุณขายของแพงแล้วลูกค้าพร้อมซื้อแบบไม่ต่อราคาวิธีการแก้คำปฏิเสธต่างๆมีคำปฏิเสธยอดฮิตเยอะแยะเลยนะครับช่วยส่งเอกสารมาดูหน่อยเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะแล้วคุณมีการันตีไหมล่ะขอถามหุ้นส่วนก่อนนะคุณจะตอบกลับยังไงครับคุณถึงสามารถปิดการขายได้วิธีการตั้งราคายังไงให้กำไรสูงสุดเทคนิคการขายแบบเหนื่อยน้อยกำไรมาก ทุกอย่างรวมในหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้มีขายที่ C1 B2S ใน In คุณสามารถเข้าไปร้านที่ผมบอกเนี่ยครับแถวบ้านคุณแถวห้างคุณเข้าไปสอบถามได้เลยคนติดตามเพจผมเนี่ยมีอยู่ประมาณล้านกว่าคนถ้ารวมในหลายช่องทางเนี่ยประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านแต่หนังสือเล่มนี้ ทำมาแค่ 8,000 เล่มครับดังนั้นใครเร็วใครได้ครับเพราะว่าคุณช้าไป1วันคุณปิดการขายไม่ได้1วันนั่นก็คือเงินคุณหายไปแต่หนังสือเล่มนี้259 บาทมันจะทำให้ยอดขายเหล่านั้นของคุณกลับคืนมาครับคุณจะสามารถปิดการขายได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาครับรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ